สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ นักเตะพิเศษอาร์เนอ สล็อตชื่นชมเทรนต์ยิงประตูเพื่อแฟนลิเวอร์พูลโดยข่าวนี้ครับโค้ชอาร์เนอ สล็อตเปิดใจเกี่ยวกับประตูโทนของอเล็กซานเดอร์อาร์โนว่าผมไม่คิดว่ามันมีความหมายสำหรับเขาเท่านั้น แต่มันมีความหมายมากๆกับทุกคนสำหรับทุกคนที่รักลิเวอร์พูลมันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ และนักเตะที่ยิ่งใหญ่มักจะมีช่วงเวลาที่สำคัญในอาชีพของพวกเขาเฟอร์จิล ฟานไดค์ทำประตูได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งเป็นช่วงเวลาพิเศษมาก โมซาลาห์ทำได้หลายครั้งในฤดูกาลนี้ นักเตะที่มีคุณภาพอย่างเทรนต์รู้ไหม นักเตะแบบนี้จะยกระดับทีมเมื่อคุณต้องการมากที่สุด ส่วนกรณีที่มีแฟนบอลบางประเภทวิจารณ์เรื่องความทุ่มเทของอเล็กซานเดอร์อาร์โนซึ่งจะหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้ และเตรียมย้ายไปเล่นกับเรอัลมาดริดช่วงซัมเมอร์แบบฟรีเอเจนต์มันคงเป็นเรื่องไร้สาระมากถ้ามีบางคนที่โต้เถียงเรื่องความทุ่มเทของเขากับสโมสรพาดหัวข่าวทั้งหมดน่าจะเกี่ยวกับเรื่องประตูที่เทรนต์ยิงได้ และทั้งหมดนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่อที่เขาสร้างให้กับสโมสรฟุตบอลนี้มาตลอดหลายปีกุนซือชาวดัตช์ระบุครับ ทุกท่านคิดเห็นยังไงเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้ครับ ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์หากรับชมคลิปนี้แล้วครับ ชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ก่อนจากไปครับขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงดูบอลครับดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ